อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการเพิ่มยอดไลค์จะเป็นไลค์ชาวต่างชาตินะครับเนาะอ่ะที่จะมาทำการกดไลค์นะครับ ก็ในส่วนนี้จะทำกันยังไงก็มาดูกันเลยนะครับเนาะอย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า เอส เอ็ม เอ็ม Dollar แบบนี้นะอ่าแล้ว enter ไปนะครับเว็บไซต์ใช้งานก็จะชื่อว่า เอส เอ็ม เอ็ม dollar dot com อ่าหรือว่าถ้าใครนะครับขี้เกียจก็ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เลยเนาะอ่าสามารถกดคลิกเข้ามาได้เหมือนกัน ก็พอคลิกเข้ามาหน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มาถึงก็ต้องทำการสมัครใช้งานก่อนเนาะอ่าหรือว่าถ้าใครมี ไอ ดี แล้วแบบผมก็สามารถลงชื่อใช้ได้เลยอ่าการสมัครใช้งานนะครับ จะให้กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่าน ให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ อีเมลสามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริง ก็ให้ทุกคนทำการมั่วไปเลยนะครับในส่วนนี้ แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมเล่นมินิเกมไปนะครับ ตามที่เขาบอกอ่าทำการสมัครใช้งานเลย แต่ถ้าใครนะครับที่ขี้เกียจทำการกรอกนะครับนี่นะครับลงชื่อสมัครด้วย Google นะครับบัญชี Google หรือว่า Gmail ของเราก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ลงชื่อใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าแล้วเมื่อเราล็อกอินมาให้ทุกคนนะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่อ่าหมวดหมู่นะครับมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือก Facebook นะครับ TikTok ไอ จี YouTube Line Shopee Telegram แล้วก็ Twitter นั่นเองนะครับมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยอาจจะเป็นหมวดหมู่ในการเพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดไลค์แบบคนไทย เพิ่มติดตามโปรไฟล์ ติดตามถูกใจแฟนเพจ แชร์โพสต์คอมเมนต์นะครับคนดูไลฟ์สตรีมหรือว่าอาจจะเป็นการเพิ่มยอด follow นะครับเพิ่ม Subscribe นะครับหรือว่าเพิ่มไลค์ยอดวิวก็ได้หมดเลยนะครับจะเป็นการดันฟีดดันโพสต์เปิดการมองเห็นแล้วก็กระตุ้นยอดขายได้นั่นเองนะครับเนาะถ้าใครเป็นแม่ค้าพ่อค้านะครับที่อยากจะเพิ่มความน่าเชื่อถือก็น่าสนใจมากๆเลยเนาะโดยเว็บไซต์ตัวนี้นะครับอ่าผมก็จะมาในหัวข้อนะครับเพิ่มยอดไลค์โพสต์ตัวนี้ อ่ะขออภัยนะเสียงลดนิดนึงเนาะอ่าแล้วจะมีหัวข้อบริการบริการนะครับ ทุกคนเลือกเลยว่าต้องการยอดไลค์แบบไหนอ่าแต่ระวังตัวไม่รับประกันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถ้ายอดขึ้นไม่ครบเขาก็จะไม่รับประกันให้เองนะครับเนาะอ่าก็ทำการเลือกกันดีๆเนาะอ่าผมก็จะเลือกเป็นหัวข้อตัวนี้ละกันอ่าแล้วเจอคำอธิบายคำว่าหมายเหตุให้ทุกคนนะครับทำการหยุดอ่านก่อน เพราะว่าตรงนี้นะครับสำคัญนั่นเองนะครับ ถ้าเราใส่ลิงก์ผิดไปไม่มีการคืนเงินนะครับเนาะอ่าหรือว่าถ้าไปเลือกตัวไม่รับประกันนะครับ แล้วก็ยอดขึ้นไม่ครบก็จะไม่มีการคืนเงินนั่นเองนะครับ ก็ระวังกันไว้ด้วยอ่าแล้วเจอหัวข้อลิงก์ลิงก์ง่ายๆเลยนะครับ เป็นการเอาลิงก์ที่ง่ายมากเลยนะครับ กดไปที่โพสต์เนาะกดไปที่วันที่เวลานะครับของโพสต์นั้นอ่าแล้วก็นี่นะครับ เปิดโพสต์เป็นสาธารณะนะครับ เป็นรูปโลกทำการก๊อปลิงก์ด้านบนแล้วไปวาง อ่าแค่นี้เองนะครับ แล้วก็เจอหัวข้อจำนวน อันนี้คือจำนวนเนาะก็ยอดไลค์ขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะครับ ก็ปั๊มไปเลย อ่าพอค่าใช้จ่ายขึ้นมากดส่งไปได้เลยนะครับ อ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้ทุกคนแค่ทำการรอยอดไลค์อ่าเพิ่มขึ้นเลยนะครับเนาะง่ายมากๆเลยนะครับเนาะอ่าแล้วก็ใช้เวลาไม่นานไม่ใช้รหัสด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับเนาะในการปั๊มอ่าถ้าใครน่าสนใจเนาะก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมย้ำให้อีกทีเนาะก็กดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยอ่าแล้วก็ผมจะมาแนะนำการใช้งานเว็บไซต์นะครับจะมีประวัติการสั่งซื้ออ่าบอกเราอยู่นะครับเลขออเดอร์ตัวนี้สำคัญถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับสามารถเอาไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับในส่วนของเลขออเดอร์อ่าแล้วจะมีหัวข้อลิงก์นะครับค่าใช้จ่ายบริการสถานะของระบบอะไรต่างๆ ก็จะบอกหมดเลยนะครับเนาะ อ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะไปอยู่ที่หัวข้อเติมเงินนะครับอ่าแล้วในส่วนหัวข้อการเติมเงินนะครับก็จะมีหลากหลายช่องทางให้ทุกคนเลือกเนาะจะมีอยู่สามช่องทางนะครับหลักๆอาจจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับคริปโตอ่าแล้วก็ Perfect Money นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็จะในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีตัวตรงกลางบอกคือคำแนะนำเนาะเราก็จะทำยังไงนะครับให้เติมเงินเข้าเว็บไซต์ได้นะครับก็ทำตามคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับเนาะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับอ่าแค่ทำการกรอกยอดเงินไปตรงนี้นะครับกดคำว่าจ่ายไปตรงนี้นะครับ อ่าสแกนขึ้นมาทันทีนะครับให้ทุกคนหยุดอ่าแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับตัวนี้เนาะอ่าทำการสแกนไปปุ๊บนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้อ่าภายในสามสิบวินาทีนะครับไม่เกินแน่นอนนะครับยอดเงินก็จะเด้งเข้าทันทีเลยนะครับก็การเติมเงินก็ง่ายมากเลยนะครับถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ เนาะอ่าแล้วหัวข้อหลักต่อไปนะครับจะเป็นคำว่าตั๋วอ่าตั๋วตัวนี้นะครับคือการติดต่อแอดมินอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าให้เอาตรงประวัติการสั่งซื้อเนาะอ่าตัวหัวเรื่องนะครับก็ให้ทุกคนนะครับอ่าทำการกรอกไปเลยนะครับว่าอ่า อย่างนี้นะครับว่าเขียนเลขออเดอร์เนาะอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปอ่าสมมตินะครับเนาะก็จะเป็นสมมติไปเนาะแล้วก็เขียนข้อความต่อไปเลยนะครับว่าต้องการแบบไหนนั่นเองนะครับเนาะสอบถามว่าอยากสอบถามอะไรนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาอาจจะทำการดูแลออเดอร์ตัวนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับก็อาจติดต่อกันได้เลยนะครับหรือว่าจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยอ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตัวหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับเนาะอ่าหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับจะเหมือนหมวดหมู่เลยนะครับเนาะอ่าเราสามารถติ๊กดาวแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะอ่าพอติ๊กดาวไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็นในหัวข้อหมวดหมู่นะครับเนาะตัวนี้ก็ที่เราชื่นชอบเอาไว้นะครับอาจจะเป็นอันที่เราติ๊กดาวหมดเลยนะครับเนาะแบบนี้เลยอ่าก็จะทำให้บริการเร็วขึ้นเนาะถ้าเราสนใจตัวไหนแล้วนะครับเราสามารถติ๊กดาวไว้ได้ในหัวข้อนี้และสามารถกดคำว่าดูแล้วก็อ่านคำรายละเอียดเหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องทำการอ่านให้เรียบร้อยเนาะอ่าแล้วก็ตั้งคำสั่งซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับอ่ะก็หมดแล้วนะครับในหัวข้อนี้นะครับอ่ะหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับอ่าการแนะนำเพื่อนนะครับก็จะเป็นลิงก์แนะนำของใครของมันนะครับลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับสามารถก๊อปอ่าแล้วก็แจ้งอ่าแล้วก็แจ้งให้เพื่อนได้เลยนะครับถ้าเพื่อนอ่าอยากจะปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับหรือว่าจะปั๊มอะไรต่างๆเนาะก็สามารถเอาลิงก์ของเราแจ้งไปให้เพื่อนนะครับอ่าแล้วอัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับที่จะได้นะครับก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนเขาเติมยอดอ่า ผ่านลิงก์ของเราเนาะเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเลยนะครับเนาะแบบผมเลยแบบนี้เลยอ่าก็จะได้แบบนี้นะครับอ่า ถ้าใครสนใจนะครับเนาะในการใช้งานเว็บไซต์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้จำนวนยอดไลค์ก็กำลังทำการทยอยขึ้นมาเนาะอ่าก็แนะนำเว็บไซต์ไปแป๊บเดียวนะครับเนาะยอดไลค์ก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่งอาจจะเป็นไลค์ชาวต่างชาติแบบนี้เลยอย่างที่ผมบอกเนาะอ่าเดี๋ยวมันจะครบหนึ่งร้อยคนนะครับตามจำนวนที่เราทำการปั๊มไปนั่นเองแต่ก็ต้องทำการรอเนาะใกล้ทุกคนทำการรอก่อนนะครับเนาะในส่วนนี้อ่าเดี๋ยวมันจะนี่ทยอยเพิ่มมาสองแล้วนะครับให้เห็นเลยนะครับเนาะขึ้นกันให้เห็นเห็นเลยนะครับยอดได้จริงนะอ่าไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะยอดจะไม่ได้ไม่ครบเนาะสามารถติดต่อแอดมินได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับในการปั๊มไลค์นะครับปั๊มผู้ติดตามอ่าหรือปั๊มคอมเมนต์นะครับเพิ่มความน่าเชื่อถือเปิดการมองเห็นกระตุ้นยอดการตลาดก็ต้องเว็บไซต์ตัวนี้เลยอ่าเดี๋ยวผมจะย้ำให้อีกทีนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับก็ให้ทุกคนทำการกดมาได้เลยเนาะอ่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ